เอาจากเอาอีกไปดู
หมู่เฮาหั่น ย่านเพิ่นเหม็นหมู่เฮาซั่นบ่
มานี่เร็วๆมานี่
น้ำบ่ทันได้อาบ
ไปเส อุ้ยไปยังเดี๋ยว
มา เอากระสันเอามาที่ก็ได้เอา เพราะว่าอันผู้งามเอาเทียบกันเอา
ตุ้ยอันพิมพ์รหัส Wi-Fi ให้เอื้อนแหน่อยู่นี่
เทียบเบิ่งเอา
จ้ะ
เทียบเบิ่งเอาผู้ใดงามกว่ากันเอานี่
ใส่
แม่อสมกับ
อย่ามาอยู่ไกลหลาย
หัวหน้าแสง
ข่อยอยากอายข่อยผู้ให้
แม่อสมกับแม่ผู้ใหญ่บ้าน
แม่ผู้ใหญ่บ้านนี่อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านนะเอา
เออ
อืม
อันนี้แม่อสมเอา
เคยไปในเมืองบ่
เมืองใด
ในเมืองนี่แหละแต่บัดนี้หน้าโรงเรียนบางโรงเรียนสิมีสะพานลอยเด้
จ้ะ
บัดนี้บางโรงเรียนมันสิมีอันนี้เด้อเนี่ยมีเฮาสองคน
เออ แล้วจังไดบัดนี้
สะพานมาลายมันสิมีขาวกับดำ
ทางมาไล่ก็บ่แม่น
ก็ว่าออกมากูแล้วหัว
คือออมค่ะออมแน่แท้
เอาอยากเอาคือเพิ่นกับคือบ่ถามเพิ่น
เออ
เอานาริตะคอลลาเจนไง
เออ นั่นเห็นบ่
เอ อนั่นๆๆ
เออ
ยังเกาะ
ไม่ได้ขายของนะกล่องละ 790 บาท
สั่ง
790
จ้าวันนี้เขามีโปรโมชั่นลด700
แพ้วรับตัวแทนขายบ่
เฮ็ดจังไดบัดนี้ขัว
ลาบลาบ
สั่งกันยังวะ
กินคือขี้ปมนี่ติ
โอ้ยกับว่าล่ะเขาให้ส่งกินกับน้ำ
ส่งกินกับน้ำ
ก็เฉพาะกับแลบบีบีสิละกินบ่เป็นน้ำเขานั่น
เนี่ยปีว่าพ่อตัวว่าหัดเพิ่นอันที่ว่าจริงๆกับผมยาวเด้อันนี้อันเพิ่นผมสั้นเพราะว่าเพิ่นไปบนบานไว้ว่าถ้าไลฟ์สดครบหมื่นเนี่ยเพิ่นสิโกนหัว
เย่
เพิ่นก็เลยได้โกนเพิ่นก็เลยได้ตัดผมสั้น
12 นี่ 12อันแพ้วพ้าวลำเพิ่น OFFICIAL แพ้วพ้าวลำเพิ่น
ยังก็ แสงทองแสงทองเพชรบ้านแพง
บอกว่าวันที่12 เมีย
แตงทองเพชร
แสงทองเพชรบ้านแพง
เสียงของ
บ้านแพง
ปะทะลำเพลิน
มันแพงกันฮอด20,000ข่อยจะได้แต่งงาน
ไปสิมาเอาเจ้า
แต่งกับไผปลูก
ที่ดี
โอ้
โอ้
ครับผม
มันก็เตะเขาโกเจ้าของเนาะ
ถามเขาเหรอบ่
ถามเขาไป
<laughs>
บ่กวนมันอยู่ไสวะ
จะข้าเอาสะดุ้งมานำเด้เนาะ
ฮะ
ปลาในบ่อนตาม
ไอ้แพ้ว
หลายหลาย
อยู่
ไอ้แพ้วบ่อ้วนมันอยู่ไส
ปลาละ
สะดุ้งจังได
ฮะ
มันอยู่ไสมันอยู่ไสมันทักมาหาข้อย
เจ้าของมันก็ยืนอยู่นี่ยังสิกล้า
นี่อยู่นี่เฮ็ดแอดมินอยู่ห้องอันนั้น
อ๋อๆๆๆ
เออ
กล้าเว้า
แพงบ่ก่อปลาแพงบ่
รหัส Wi-Fi พิมพ์ไปแน่ไผรหัส Wi-Fi ไผสิพิมพ์
พิมพ์แหน่
061
มาบ้านเพิ่นยังสิมาเอาสะดุ้งมาพร้อมเอาจังได๋
บอกหลายหนองสาม
แล้วตอนนี้นะ 061
061 620
เยี่ยมเนาะหลายตัว
620
0245
เอาไหมเนี่ย
0245
061
0
620
2
0245
0245
บ่ได้บอกเลขเด้อพี่น้องบอกรหัส Wi-Fi
แล้วรถใหม่ก็เมื่อกี้มาเติมในรถใหม่
อันเด้อยู่หั่น
เด้
เออ
อันบ่แพงแม่นบ่นี่ปลานี่
บ
มันได้แล้ว
่แพงดอก
อันน้อไม้นั่นน้อ
แต่ว่าห้องกระปล่อย
เดี๋ยว
ไม้ไผ
ไปเด้
ข้ามาบ่แพง
ฮะ
น้องใหม่อันป้า
ดอกนี่
โอ้
น้องใหม่ป้า
เอาได้อยู่แม่นบ่
จะสิเป็นหยังจะสิคนเมื่อติโอ้สาวดอยเพชรบ้านแพงพ่อหน่ะเพิ่นบ่เลี้ยงบ่เกียบ่คือมาคือสิมาเอาน้องหมองน้องใหม่เมื่อ
คนได้แต่ว่าห้าม
เฮ็ดเมื่อ
ขายหน้าขายตาเนาะเจ้า
เอาใส่รถใหม่นะจ๊ะมันจะคานคาย
บ่แม่นเฮามากก็ต้องหาแนวมาตรงมาตอนกันเนาะเนาะ
ตอนไอ้หยังมาตอนเขาบัดนี้คือสิมาเอา
สิไป
ฮะ
เจ้าสิมาต้อนเพิ่นอยู่นี่
ซ้ำน้องใหม่หน้าอันป้าข่อยมาตอนข่อย
เอาหยังมาตอนเขาก่อนดับแรกอะเอาหยังมาตอนเขาก่อน
สิมาเอาปลาเพิ่น
เอาก็เอาความหักความคิดฮอดนี่ล่ะ
ปะทะกันกับไปผู้ใหญ่บ้านน่ะ
ไสล่ะ
พุ่นน่ะ
อันนั้นเห็นว่ากายอยู่ไกล
เป็นตาฮักคือหยังนี่สิบ่ไปดูหมอให้เขาซะติ
อันนั้นเห็นว่ากายอยู่ไกล
เป็นจั่งใด
ใจมันสั่น
แต่ว่าฉันคือย้านถูกด่าด่าหูรับตับใหม่เดะ
เนื้อ
เฮ็ดนักกินมานำเฮ็ดนักกินมาฝากอยู่
เด้
เฮ็ดหยังหนู
อีหยังล่ะ
หมกหัวใจใส่ความรัก
โอ
เออ
้
<laughs> ปลุกเอาไป 5 บาทเด้อมุกนี่
ยหักเลยวันนี้ โจ๊กข้อหักเลยวันนี้
เออ
ตื่นเจ้าของอ่ะเป็นยัง แทนที่เพิ่นสิตื่นเจ้า
อืม แม่อสมแม่อส
วันเกิดเพิ่นมื้ออื่น
รู้จักบ่อสมแปลว่าหยัง
แต่ว่าหยัง
อาศัยหมู่อาศัยซุแนวซุอย่างนี่คำว่าอสม
แม่ก็สิอาศัยหมู่ดอกเพราะว่าบ่เอาเครื่องสำอางมาจักอัน
จั่งซั้นเห็นแล้วบ่หั้นบ่
ล่ำซ้ำบารมี
ปุ๊ก
ท่องหยองนี่เนาะวงนี่ก็พากันร่ำกันรวย
ฉันอันนี้ ฉันมีแปรงสีฟันให้ยืมอยู่กับกางเกงใน
ยืมกางเกงในผู้ใหญ่บ้านจักผืนในเด้อ
จะไปดมบ่
โอ้กางเกงในเลยเบิ่งหุ่นนี่เด้อ
ใส่ได้คือเก่าบ่ใส่กับต้มน้ำกิน
บ่ใส่
เดี๋ยว
ก็ได้ตัวเนาะ
ขาเดียวเว้ย
เดี๋ยว เราบอกเอาไปใส่ดอก
โอ้ไปแล้วจ้ะ
เป็นต้มน้ำ
เป็นหยัง
จะไปเห็นทางอื่น
กิน ต้มน้ำกินคือน้ำซ่านี่ไหม
คือสิดมสูตรเนาะ
เออ
อื
เขาว่าสูตรมันบ่ยากดอกไป
ม
จะสิเอาไปเฮ็ดอันนั้นแม่นบ่จะสิไปอันดัดแปลงเป็นแมทปิดจมูก
เอาสูตรแม่ลุย
เออ
แม่ปิดจมูก
เออเออเออ
นี่คือ เขาจะโตแน่
บางทีเราก็สิไปเฮ็ดหมอโอ้นี่ดอกก็สิไปเฮ็ด
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
เป็นหยังอ่ะ
บ้านแม่ลุยไปทางไหน
โอ้เดี๋ยวก็มา
บอกว่าเอาปลาแดกมาสู้ทุกข่อยจำมึงดูปลาแดกไม่ลุยคือว่าแซ่บแท้
ลุยใด ไม่ไม่ใช่ลุยใด ลุยใด
นี่ลุยชาแนล
อ๋อนี่ลุย Channel สาวยุ้ย
บ่เฮ็ดหยัง ไร
สาวยุ้ย
ใส่ ปา
คืนว่าสิแล้วขึ้นรถไปอยู่ตีน้องใหม่
ด ผู้ใดย่างออกมาก็ถามหาของฝากของตอนเบิดถึงเอาละปลาเพิ่น
เอาเฮามาฮอดเฮาก็ต้อง แบบว่าเฮาต้องหาใดเอาใดไว้ก่อน
คุ้มแม่นบ่มาฮอดเลย
แม่น
เป็นคนมักได้แต่ใดแต่ถึง
เป็นคนมักได้แต่ใดอยู่
อือ
มักได้ปานใดคือบ่ไปเก็บระเบิดช่วยเขาอยู่นำชายแดน
เอา ไก่ตัวนี้มันคือบ่บินไปไส
ไกลจังไดเดียว
นกอินทรีซั้นดอก
นี่เหรอนกอินทรี
แม่น
นี่เหรออสม
เฮ้ยผู้บ่าวหุ่นกำลังอยู่ทุ่งนาเห็นบ่นั่น
อสกุย
โบเผาๆในเด้อโบเอ้ย
เด็กน้อยกำลังเลิกเรียน
มันสิแซงหน้าการใส่เด้อโบ รู้สึกว่าสิหลายคลิปแล้วเด้อ
31 ก็ยังบอกสัญญา
พาดบ่ได้ 30,000
เออ
3คลิป
โอ้ย
บอกพี่น้องว่า20คลิปมื้อนี้
สิเว้าสู่ฟังขี่รถมานำกันจม
เออ
สิเว้าสู่ฟังจนได้นั่งร้องไห้
จมแหมจมหยังฮู้จักบ่ โอ้ยมื้อนี้ มาศูนย์ให้เจ้าของแท้พะนะว่าจะได้2คลิปพะนะโอ้ยแต่ข่อยสิ
เหรอ
แสงทองฟินแลนด์ยินดีต้อนรับบอสโจแห่งสาวน้อยเพชร
ฮะ
เย้
บ้านแพงค่ะ
เย
สวีรัตค้รับสวีรัตสวัสดีครับผม
เขากินไปแล้ว
พี่น้องมาหอดกับกินโลดมาหอดกับหิวโลดพวกนี้ล่ะพวกแนวอยากแนวกินซะก่อนพุ่นน่ะ
เอาขึ้นให้เพิ่นตัก
มาคนละขั้นไหม นี่ไหม
มาคนละขั้นสิ
บ่มาจะได้คือมารบกวนเจ้าบ้านเพิ่นก็แค
ลาบเลียดลา
ได้ยินบอบอส
่ปุโลก
บเลียด
เพิ่นถามนั่น
คือบ่ยันไออยากไอ
พี่น้องแนวกิน
ผ่านมา3-4จังหวัดผ่านมาได้จังได
บ่เว้ากันแล้วเด้เนาะ
ก็จอดกิน
ยังคือบ่จอดกิน
เออ
คือบ่จอดกิน
เออ
ก็ว่าสิจอดกินเพิ่นบอกว่าอันอยู่ในไลฟ์สดเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
เขาตบไก่ทาแล้ว
วางได
โอ้ยอันอย่ากินข้าวหลายเด้อแมวสมอพะนะ
เออ
เอิ้นแพ้วพราวซื้อไก่ไว้บักหลายโตพะนะมา
เออ
ย่านไก่เพิ่นบ่หมด
เฮานี่จอดกินอยู่เสลภูมิได้สร้างเนาะเนาะยายแหลมเนาะเฮาจอดกินแถวเสลภูมิเนาะย่านมารบกวนเจ้าบ้านเพิ่นกะกะว่าเออจะกินก็กินยามแลงซะบ่ได้เปลืองเพิ่นหลายครับ
โอ้ย
พอดีอันมือบ้านนี่ไก่เป็นหาอยู่ในบ้านเพิ่นเลยเอามาให้
เฮ้ย สดไปนั่น
กำลังสิบอกกำลังสิตาย
นางอันนี้นางมากิน
เพิ่นมาครับการใช้
มักนางกินไก่ในน้ำ
ได้ยินแต่ว่าไอ้น้องตุ้ยบ่น้องตุ้ยน้องเคสบ่ฟังว่าพี่โจพอดี เพิ่นพอดีอันนั้นพอดีอาหารมาแต่ว่ามีลูกทีมพี่โจเพิ่นมากินข้าวกันนะเพิ่นมาขอกินข้าวกันนะ
สู่เขา
บ่ยันเฮาอยากอายจักเม็ดเลย
สู่เขาหญิงอย่าไปฟังอย่าไปฟังเรา
มาว่าจะได้มาถามกินข้าว
อย่าไปฟังเรากินไป
มาเฮือนคนเขาก็กินข้าวตัวเนาะ
ซื้อเสียงเรียงน้ำแล้ว
บักปุก
โอ้ย
แม่อสม
แม่อสมปุกลูก
หรือว่าหมู่มักเอิ้นว่าอีอส
เพิ่นบอกว่ารอบนี้ถ้าคนแตก20,000เพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อ
ใจกูมักก้อย
แต่งงาน
แต่งงาน
โอ้
ผู้ใดล่ะเจ้าสาวเธอ
เพิ่นสิว่าจังได
เจ้าบ่าว
อ๋อ แต่งงานก็ไม่ยิ่งแหม
ใช่
เอาเมียซะ
เอาเมียตัว เอาเมียตัวพระเยซูทางบอกว่าแล้วสิอิหยังก่อน
นี่แบบ
พี่เฮ็ดเป็นตะเมอยเดี๋ยวเอาเมียซะ
เอากินซะแม่กินซะ
ไปหยังก็บอกเอาเมียลูกหนีเลย
บอกว่าเมียอีมอดเขา
อีมอดเขา
ได้ยินเอาเมียงานนี้เลย
หมูไปเอาบ่ได้เอาเขา
บ่แม่นบ่ได้ลูกหนีไปเอาเข่า
มาหันเจซี่เจซี่ไปหันตัวมาหันแม่นบ่เล่ากับมานี่ทุกเสาร์เนาะ
อ่ะเละบางเขาก็บ่ได้มาเพราะว่างานหลาย
เหยียบฟ้าอันนี้ไหม้
โอ ยงานเราเขามี 30มือแล้ว35มือเหมือนแม่เจซี่ไหม
เก็บตีนก่อนดิแม่
อุ้ย
กูเพิ่นมักก่อน้
อุ ย
ลาบเดียวเดี๋ยวปลูก
คนก็กินคือกันเพราะยังจูตับ
มือแรงครับพ่อกันอยู่แมวล่าพาเพื่อน
แมวล่าพาเพลิน
แมวล่าสัญจร
เออแมวล่าสัญจร
แมวล่าสัญจร
สัญจรมาบ้านแสนทองฟินแลนด์ตอนนี้
แมวสัญจร
ทีมงานเครื่องเสียงเขากำลังเตรียมฟืนเตรียมไฟ
ครับ เมื่อกล่องสายซุ่มเฮาออกมาตะบันนะครับพกมาตะบันครับอาจารย์แม็กกี้
อันนี้กินอย่างเดียวครับ
คุยให้เบิ่งจักคำเนี่ย
กล้องอยู่นี่ก็หลายหลายดอกอุปกรณ์หลายอยู่
โอ
ผู้เพิ่นสั่งเพิ่นบ่อยู่แล้ว
้
เชิญกินเชิญแซ่บปลูก
แน่ก็เลยสิถิ่มไว้ซื่อๆ
ไอ้ปลูก
อันภาพพี่น้องเมืองดาราเนี่ย
ใส่มาพี่มาพี่
เมืองดาราไงเนี่ยต้น
ปาด
เกือบมันเฮาอัน
FC แม่ยายแหลมตัวนี้ที่บ้านฟินแลนด์เป็น FC ของอัน
เกือบมันเฮาอันนั้น
วางได้ก่อน
ยายแหลมค่ะ
เกือบมันเฮาแวะร้านลาบ
เอา
คือจังมันมีเส้นไว้เฮาสิได้กินลาบมันสิไหม
เนี่ยของชอบเลยลวกอ่ะ
เขา
ลวกจิ้ม
คุยอันนี้คอยเบิ่งเนี่ย
เป็นพี่เป็นน้อง
เออฉันกินว่าเป็นเนี่ย ฉันกินเป็นเยอะแต่ฉันบ่มักกิน
เอานี่ไปทางเธอ เอานี่ไปทางเธอ
โอ้
ก้อย
คือซาแต่ว่าอินเตอร์
จาก AirDrop กับเบ้ย
แม่นบ่เอ๊ะแล้วก็ว่าไปเนาะของอ้ายคือกันเอามันเป็นน้ำหยัง
บ่รู้
โอ้ว่ามันเป็นน้ำอ้ายบัดนี้เห็นเป็นน้ำ ระบบมันติ
บ่รู้ AirDrop บ่ได้คือกัน
ตะกี้นั่นแค่ภาพ
AirDrop
เอดอกก็บ่ไป
AirDrop เข้าเครื่องนี้เพราะว่าเมมเครื่องนี้มันเต็มแล้วสิว่า AirDrop เข้า
ไอ้จ๊อบเนี่ย
สุดยอดเลยพี่น้อง
AirDrop ก็คือส่งที่โทรศัพท์ผ่านโทรศัพท์โดยที่บ่ต้องใช้อันอินเทอร์เน็ตก็ได้
อย่าไปอย่าไป ยำบัดนี้เฮ้ยม่วนพักเข้าบัดนี้
พี่ปานฮะ
ขออนุญาตใส่มือค่ะ
มาบ้านคนดังแต่ละคนบ่ว่างกล้องเลยในโอกาสของ
กินค่ะ บ่ได้โอกาส
บ่ว่างกล้องเลยมื้อนี้
ไปเรียกเบิ่งเอาเด้อ
ไปขอกินก้อนแล้ววะ
เบิ่งแต่ตาจื้นแล้วพี่น้องผู้ถาเบิ่ง
แซ่บ
ชื่อ
แซ่บแซ่บแจ่วขมนะ
ไอ้ได้กินที่หลังเนาะ
ข่อยต่อให้เจ้าเอา
เอา
อ๋อคือกินที่หลัง
บ่ปานใดข่อยกินบ่เป็น
กินเดี๋ยวเพิ่นว่า อยากบุรุษบ่อิ่ม
ถือใจซ้ายก้อยนั่นเนาะ
อ้าวสวัสดีจ้า
นี่ดิ มาอีกแล้วบ่เนี่ย
มาแล้ว พระเอกเขียนมาแล้ว
ทางใดนี่
ปื๊ด
นี่เด้แพ้วๆอันว่าฟันผู้ฝากเงินมา1,000นี่แหละนี่มาแล้วนี่
FC ฝากมาไล่มาให้ละ1,000
อ้าวมีกวาง
พูดอะหมาเนาะฝากมา
บ่ได้ตั้งห้างตั้งหยังอยู่ฝากมาให้ละ
เปิดประตูเฮือนออกมาจังไดยังได้แล้ว
โค
ขอบคุณครับขอบคุณ
เราจะ1,000
มื้อนี้ก็
มาแม่นั่งใส่เพื่อน
กินข้าวกินน้ำ
ว่าบ่กินบ่
เอาเขาลุงกวางกลับมาเลยเนี่ย
ไปมาเลยกินกิน
เดี๋ยว
คือว่า
หาใจเจ้าเนี่ย
เขาจะไปง่ายไปกินพุ่น
โอ้ยเฮ็ดแบบหลายหนึ่ง
กินมื้อใดงาน
กินมือ
โอ้
กินมือโดยเฮ็ดไปมือนี่บ่ไปมือ
ก็เลยถามคือเอาทิศ
อันนี้กระเป๋าเจ้า
โอ้โหใหญ่สอง
ง่ายได้พุ่นได้บัดนี้ออกจากพุ่นออกจากพุ่นไปต่อได้บัดนี้
เอ๊ะบ่
ตะเวนชั่วใกล้ๆกัน
หาทิชชู่มาให้ได้แขกกันได้บ่
มันยังค่าเซ็ตผ่าหรอกค่ะ
อุ้ยต้มไก่อร่อยมากเลยอ่ะ
ตอนไปขี้ไก่เป็นนี่บ่เห็นบ้านเขาแหม
เจ้าคือว่าไทย
ประตูเขาบ้านมัน
ไก่ไปบักไงหนึ่ง
เออบ่ได้
แล้ว
ไปหาเบิ่งในบ้านพุ่นแหม
คุยไปได้เสียให้
บ่จูบ่จูบ่ไป
ว่างมือให้น้องๆครับตอน
โอ้ยแม่เหี่ยวได้ดีทั้งพุ่นแม่ยี่รวย
แม่นเฮ็ดกับข้าวไว้ทานแล้วอันที่อันนั้นอันนี้
ทิชชู่ด้วยจ้า
เออ
พี่น้องไปกินข้าวกัน เอาเดี๋ยวจะสู่ตัวเด้ออสอ ผมก็ว่ามากินข้าวบ้านเพิ่น ผมถามเพิ่นกินข้าวครับ
เฮ้ย กินเขาก็สิกินตัวเนาะ เออ เอ๊